นี่นะครับผม TB21F นะครับผมตัว F เนาะที่มีช่องต่อ sub bass นะครับแล้วก็ช่องต่อ pre ไมค์นะครับ บริดโมโนนะครับผมทำเหมือนกับตัว TB21 ธรรมดาเป๊ะๆเลยนะครับทำเหมือนกันเลยนะฮะทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับผม มีข้อดีก็คือตัวนี้มีช่องเสียบ sub bass ให้แล้วนะครับไม่ต้องต่อแยกอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะครับผมมือใหม่อย่าตกใจนะครับทำไมผมต่อด้านหลังสองฝั่งนี้นะครับผมก็คือเป็น L แล้วก็ R นะครับผมตรงกลางเราจะไม่ใช้นะครับก็คือ LR ข้างละ 100 วัตต์นะครับผมปกติบอร์ดตัวนี้ก็คือเสียงกลางเนี่ยจะอยู่ที่ 50 วัตต์ใช่ไหมครับสองข้างเนาะข้างละ 50 วัตต์แต่ตัวนี้เป็น 100 วัตต์นะครับผมนี่นะครับ ตัวนี้เบสก็ยังไม่สามารถปรับเสียงได้นะครับผมเพราะว่าจะต้องใช้ sub แยกนะครับไปต่อบอร์ดต่างหากนะครับผม โอเคนะครับผมจะไปต่อ sub แยกของลำโพงบลูทูธหรือว่าจะไปต่อ power amp ของรถยนต์ก็แล้วแต่เราจะทำนะครับผมโอเคนะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ